สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีหนุ่มว่าไง
ขอซื้อยางมอไซค์ที่ได้มาตรฐานหน่อยครับ
ยางมาตรฐาน รอแป๊บหนึ่ง ยางได้มาตรฐานต้องนี่ขอบ14มาตรฐานชัวร์
เฮีย ยางมอไซค์เส้นดิ
รอแป๊บนึง อ้าว มาตรฐานยางดี
เฮีย มันไม่ใช่อ่ะ ระดับผมอ่ะต้องเล่นตัวนี้ ยาง17
17มันอันตรายนะเว้ย
เฮียผมจะเอาอ่ะ
บอกว่าอันตรายไง
จะเอาอ่ะเฮีย
ได้กูจัดให้ ขอบ17ตามต้องการ
อย่างนี้สิเฮียที่ผมต้องการ อ่ะไม่ต้องทอน
ไม่ต้องทอนบ้าเลยมันพอดีไอ้นี่
ซื้อยางผิดไซส์ เหมือนได้พวงหรีดกลับบ้าน <laughs>